ทำไมเราถึงโดนรถชนได้วันนั้น
ผมไม่กินเหล้ามา เพื่อนมัน
ไม่ต้องร้อง
พาขับรถย้อนสอนมา
ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆเกิดขึ้นมากี่ปีแล้ว
ทุกครั้งที่พูดถึงเวลาเสียชีวิตก็
ตั้งนานแล้ว20 กว่าปีแล้ว พี่ทำบุญให้ผมได้ไหมอ่ะ
ได้เราจะพิมพ์หนังสือธรรมะให้เอาไหม
ครับ
แจ้งชื่อนามสกุลได้ไหมเราจะทำหนังสือให้
เขียนชื่อเปียกหรือสมบูรณ์ก็ได้
เปียกหรือสมบูรณ์ช่วยจดหน่อย เปียกหรือสมบูรณ์นะ
ครับ
ขอได้ไหมว่าตอนนี้
ครับ
ให้ถอยออกจากร่างเขาไปก่อน
ครับ
ได้ไหม
ครับผม
สัญญานะ
ครับผม
ครับ
แล้วเราจะขอให้เขาทำศาลให้
ครับ
แล้วเราจะร่วมช่วยสร้างศาลด้วย
ขอบคุณครับพี่
นะถอยได้แล้วนะ
ครับ
กินน้ำก่อน แล้วก็ใจเย็นๆนะ โอเค ไป
แต่ว่าบอกเวลาว่าให้บอกเปียกว่าอย่าให้เปียกเข้าอีก
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณเรนูสวัสดีครับ
เชิญครับพี่
คุณเรนูสวัสดีครับเชิญคุณสุเวศด้วยฮะ
พี่ผมบอกว่าผมกลัวนะเมื่อกี้
เรนูเป็นไงบ้าง
ผมอยู่ข้างหลังก็กลัวนะอาการปกติแล้วใช่ไหมครับตอนนี้
เมื่อกี้
ค่ะ
ช่วยเล่าได้ไหมครับว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ยที่มันกว่าจะมาเป็นทุกวันนี้มันเกิดขึ้นเพราะอะไรฮะ
เกิดขึ้นเพราะอะไร ที่ครั้งแรกปกติก็ไม่เคยเป็นอะไรมาก่อนใช่ไหมคะแล้วมีช่วงปีใหม่อยู่ปีหนึ่งพศจำไม่ได้ก็กลับบ้านที่อยุธยา เราต้องผ่านสายเอเชียอยู่แล้วแต่ทีเนี้ย วันนั้นเป็นวันที่1หรือวันที่2ก็กลับไปบ้านแต่บ้านเราก็ไม่สบายซึ่งไม่รู้ว่าเอ๊ะทำไมถึงไม่สบายโดยที่ไม่รู้สาเหตุ กินข้าวตอน2 ทุ่ม 3 ทุ่ม 4 ทุ่มก็เข้านอน มันหิวข้าวอีกแล้วอ่ะก็เลย มีพี่สาวมีแม่แล้วก็ ตัวเรานอนอยู่มุ้งเดียวกันเนี่ยก็เลยบอกทำไมหนูหิวข้าวอีกแล้วล่ะพี่สาวบอกเฮ้ยผีปอบเข้าหรือเปล่าเนี่ย ก็คุยเล่นพอเช้ามาก็ไม่หาย มันอาการตัวร้อนอย่างนี้ไม่หายจนพี่สาวบอกว่าลองไปบอกกับแม่ว่า ลองไปบอกเล่าเจ้าที่เจ้าทางซิมันเป็นอะไรหรือเปล่า นี่พอเย็นอีกวันหนึ่งเราก็นอนยังนอนซมอยู่เขาก็มากินเลี้ยงกันเราก็นอนอยู่นั่นแหละสักพักหนึ่งนอนร้องไห้อยู่ แล้วเขามาถามเป็นอะไรคิดว่าเราไม่สบายแล้วเจ็บปวดอะไรหรือเปล่าเราก็ร้องไห้บอกไม่ได้เป็นไรผมไม่ใช่ญาตินะ เขาถามอ้าวไม่ใช่ญาติแล้วใครอ่ะมาจากไหนแต่ในใจเราก็นึกว่าไม่ใช่ญาติแล้วใครอ่ะเพราะเราไม่เคยเป็นแบบนี้เขาบอกว่าผมมันผีตายโหง
ตอนที่บอกว่าเดินทางกลับไปที่อยุธยาคือตอนนั้นเดินทางด้วยรถอะไรอะครับ
พี่เขาไปส่งรถเก๋งเนาะรถเก๋ง
ไปรถเก๋งไปกัน
ใช่ สองคน
สองคน
สองคนครับ
เพื่อจะกลับบ้านที่อยุธยาสายเอเชีย
ใช่ ใช่ค่ะ
ตอนนั้นประมาณกี่โมง
ช่วงบ่ายนะ
อ่าใช่
ประมาณช่วงบ่าย
ประมาณช่วงบ่ายไปถึงนั่นก็เย็นๆหน่อย ใช่เขาก็จะ หิวจริงๆหิวตั้งแต่กลางทางแหละซื้อให้กินแล้วไม่รู้จักอิ่มสักที
ครับ
ไม่รู้จักอิ่มสักทีได้ครั้งสุดท้าย ที่ผมถามเขาว่าในรถผมก็มีพระเหมือนกัน ทำไมเข้ามาได้เขาบอกเขาไม่ได้มาในรถเขาเกาะหลังรถมา
เกาะหลังรถมาอุ้ยตาย
เกาะหลังรถมาเหรอครับ
ใช่
เรารู้สึกไหมว่าเนี่ยไม่ใช่ภรรยาเรา
ตอนแรกยังไม่รู้สึกขนาดนั้นเขาเองก็นึกว่าตัวเขาเองก็ เป็นบ้าไปหรือเปล่าอยู่ๆก็มีพูดอะไรออกมาไม่รู้อะไรเงี้ยเขาก็กลัวว่าตัวเองเขาเป็นบ้าไปหรือเปล่า
ครับ อยู่ดีๆคุณก็เป็นแบบนี้ขึ้นมาเลยหลังจากขับรถผ่านเส้นเอเชียเนี่ย
ใช่
หลังจากที่เป็นอาการอย่างนี้แล้วเราก็เหมือนกับคนไม่สบายไปหาหมอแต่นี้เราก็ต้องไปหาหมอผีร่างทรงพระอะไรเงี้ยไปเจอร่างทรง เขาก็บอกให้ทราบว่า สองชาติที่แล้วเขาเป็นเนื้อคู่กัน แล้วแฟนผมมาก่อน
อืม
ฮะเดี๋ยวนะ
คือ เราหนีเขาตายก่อนเนี่ยค่ะ
เราเสียชีวิตมาก่อนเมื่อสองชาติที่แล้วเขาเป็นคู่เป็นผัวเมียกัน
เรา เดี๋ยวนะครับคุณกับทางผีตายโหงอีกตัวที่มาสิงคุณเนี่ยเป็นผัวเมียกันคุณเป็นเมียและผีตายโหงเป็นผัว
ใช่ ใช่ ใช่
เมื่อชาติที่แล้ว เขาชื่ออะไรฮะ
เขาบอก
เขาบอก
เขาชื่อเปียกเปี่ยมดีแต่ว่าตอนนี้ก็เปลี่ยนชื่อแล้ว
เปลี่ยนชื่อแล้วเขาชื่อสมบูรณ์นะครับ
คุณรู้จักชื่อกันเลยแล้วมีการเปลี่ยนชื่อ
เขาบอกให้ฟังเขาบอกให้ฟังเองว่าเขาชื่อเปียกเปี่ยมดีครับ
ทั้งคู่เนี่ยเป็นสามีภรรยามาตั้งแต่ชาติที่แล้วตามความเชื่อและที่คุณเปียกเล่า
ครับ
ถูกไหมฮะคุณเรนูมาเกิดแล้ว
อืม
คุณเปียกก็มาเกิดเหมือนกัน
อ่า
ครับ
ถูกไหมฮะ
ต่างคนต่างอยู่ต่างสถานที่
ต่างคนต่างอยู่แต่อยู่ดีๆแล้วเนี่ยคุณเปียกเสียชีวิตขึ้นมา
ครับ
แล้วก็บังเอิญภรรยาในอดีตชาตินั้นเนี่ยขับรถผ่านมาพอดี
ครับ ปาน ตะเอ
ก็เลยเกาะรถแล้วก็สิงเข้ามาในตัวคุณ
ครับ
ถูกป่ะอันนี้เราเข้าใจตรงกันไหม
ครับ
แล้วก็กลายมาเป็นคุณและคุณเปียกอยู่ในร่างเดียวกันณปัจจุบันนี้
ครับ
คือมันต้องมีอะไรผูกพันแน่ๆแหละเพราะไม่งั้นก็คือคนที่ขับรถผ่านเส้นเอเชียเนี่ย
ใช่ เยอะแยะไปหมด
มันมีเยอะแยะมากมายถูกไหมกิจใช่คือทำไมถึงเลือกที่จะเลือกสิงคุณพี่เขาไงแสดงมันต้องมีอะไรที่มันเคยผูกพันกันมาก่อนไม่รู้จะชาติไหนก็ไม่รู้ล่ะ
ใช่ครับ
ใช่ป่ะ
ครับ
ครับแสดงว่าพี่เนี่ยอยู่กับสิ่งเหล่านี้เนี่ย จนมันทำอะไรไม่ได้คือมันไม่ใช่ว่าไม่อยากอยากอยู่นะฮะ
ต้องอยู่กับเขา
มันจะต้องอยู่กับเขาแล้วก็ทำอะไรไม่ได้ในเมื่อทำอะไรไม่ได้แล้วอ่ะพลิก
ใช่ครับ ครับ
ทำใจยอมรับ
วิกฤตเป็นโอกาสซะเลย
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ เอาละครับ ผมขอถามอีกคำถามหนึ่งนะฮะซึ่งก่อนเดี๋ยวหลังจากคำถามนี้เนี่ยผมจะเชิญขออนุญาตเชิญคุณริวจิตสัมผัสซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยคงจะได้เห็นแล้วว่าคุณริวเนี่ยก็อยู่กับทาง
ใช่
คุณเรนูด้วยนะครับ คุณเรนูสามารถเชิญคุณเปียกเนี่ยสิงร่างคุณเรนูตอนนี้ได้ไหมฮะ
ไม่รู้ว่าทำได้หรือเปล่าเพราะไม่เคยทำสักที
ผมอยากคุยกับคุณเปียกจังเลยที่เป็นคุณเปียกในเวอร์ชันร่างคุณเรนูเนี่ยเป็นไปได้ไหมฮะ
ต้องมีสื่อต้องมีสื่อ
หรือต้องรอริว
ใช่ฮะต้องมีสื่ออะไรสักอย่างที่เขา
น่าจะ
อ่ะมา
มีจิตด้วยกัน
ลุยเชิญริวเลยดีกว่ามาขอเชิญคุณริวจิตสัมผัสครับเชิญครับ
ทันทีที่เชิญคุณริวจิตสัมผัสเข้ามาในสตูดิโอ คุณสุเวศพบว่า เปียกหรือสมบูรณ์เข้าอยู่ในร่างของคุณเรนูแล้ว และลักษณะท่าทางของคุณเรนูก็เปลี่ยนไป คุณสุเวศจึงต้องทำการปลอบโยนเปียกหรือสมบูรณ์ที่เข้าสิงอยู่ในร่างภรรยาของเขา
มาแล้ว
มา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับริวฮะ
สวัสดีครับมา
สวัสดีครับ เขารออยู่ตั้งนานแล้ว
เชิญแล้วฉันริวก่อนฉันริวก่อนฉันริวก่อน
เดี๋ยวเชิญ เดี๋ยวนะฮะ เดี๋ยวขออธิบายนิดนึงนะฮะ ตอนก่อนหน้านี้เนี่ยนะฮะที่ได้ชม VTR ไปเนี่ยนะฮะในห้องแต่งตัวเนี่ยนะครับ ตอนนี้เนี่ยคุณเปียกเนี่ยเข้ามาสิงร่างของคุณเรนูอีกแล้วนะฮะตอนนี้นี่คือคุณเปียกถูกไหมครับ เปียกครับสวัสดีครับ
เปลี่ยนชื่อแล้วบอกพี่เขาไป
ชื่อสมบูรณ์
ชื่อสมบูรณ์
เปียกชื่ออะไรนะฮะ
สมบูรณ์
สมบูรณ์ครับ
สมบูรณ์ให้ทุกคนเรียกเปียกว่าสมบูรณ์ถูกไหมครับ อย่างนั้นแสดงว่าคุณริวเนี่ยคือมีจิตสัมผัสเนี่ยนะฮะแล้วเวลามาถึงปั๊บจะเป็นสื่อให้คุณสมบูรณ์เนี่ยเข้าร่างคุณเรนูได้ถูกปะ
ทันที
ทันทีเลยพอผมเชิญมาปั๊บทำไม
อ๋อเปล่าครับเปล่า เปล่าครับคือเขานั่งอยู่ที่นี้ตั้งนานแล้ว
มาเลยอ่ะ
เขาอยู่ที่นี่ด้วยตั้งนานแล้วครับ
ที่ผมสัมภาษณ์คนนู้นคนนี้อย่างเงี้ย
ใช่ครับระหว่างคุณนั่งคุยกันอันนี้ไปถามข้างในได้ครับเพราะผมบอกว่าเขานั่งอยู่ข้างในอยู่แล้วเดี๋ยวพอเราเข้ามาเดี๋ยวเขาก็มาเอง
คุณสมบูรณ์ เสียชีวิตมานานหรือยังครับ
นานแล้วครับ
คุณสมบูรณ์อายุเท่าไหร่ครับตอนนี้
ไม่รู้อ่ะ
แล้วก็คุณสมบูรณ์รอภรรยาคนนี้มานานหรือยังฮะ
นานแล้ว
ใจเย็น
ไม่ต้องร้อง
ๆมีอะไรพูดออกมาให้หมด
สมัยก่อนตอนที่คุณสมบูรณ์เนี่ยคบกับภรรยาคนนี้ภรรยาคนนี้ชื่ออะไรครับในชาติที่แล้ว
ทีมงานเอา ขันน้ำมาให้หน่อย
จำได้ไหมครับคุณสมบูรณ์
เขาชื่อเปิ้ล
เย็นใจเย็นใจเย็น
คือ ในชาติก่อนตอนที่คบกันเนี่ยคือภรรยาคุณสมบูรณ์ชื่อเปิ้ล
ครับ
เลย
ไม่ต้องร้องนะ
คุณสมบูรณ์กับคุณเปิ้ลนี่ทำอะไรครับสมัยก่อนอยู่ด้วยกัน
เรายังไม่ได้แต่งงานกัน
คือตอนที่คบกันในชาติที่แล้วเนี่ยยังไม่ได้แต่งงานกัน
กับเปิ้ลยังไม่แต่งงานใช่ไหมสมบูรณ์
ครับ
ตอนนั้นอายุประมาณเท่าไหร่จำได้ไหมครับตอนที่คบกับคุณเปิ้ลนะ
20 กว่าแล้ว
เดี๋ยวระหว่างที่ก่อนนี้เราคุยกันตอนที่ยังไม่มีริวมาคือก็เป็นปกติดีใช่ไหมพี่แต่พอเมื่อกี้ริวเดินเข้ามายังไม่ทันมานั่งเลย
ครับ
ผมกลัวพี่เขาอ่ะ
ไม่ต้องกลัวหมอริวก็ใจดีพี่ริวก็ใจดี
ใจเย็นๆเขาบอกแล้วว่าเราไม่ทำร้ายคุณ
สมบูรณ์กลัวใครครับ
สมบูรณ์กลัวใครฮะ
นะ
กลัวคนเนี้ย
กลัวพี่ริวเหรอ
ข้างหลังเหรอ
เขามีตัวใหญ่ๆ
ไม่เป็นไรเขาไม่ได้ว่าอะไรเขาไม่ทำอะไรเขาไม่ทำอะไร
ทำไมถึงกลัวคุณริวอะครับเพราะว่าอะไรฮะ
ตัวใหญ่เขาไม่ทำอะไรเลย อยู่ข้างหลังหมอริวใช่ไหม
เขามีตัวใหญ่ๆดำๆอยู่ด้วยผมไม่
ตัวใหญ่ๆเขาเป็นยังไง
อ่ะใจเย็นๆใจเย็นๆใจ
ชอบ
ตัวใหญ่ๆยังไงต้องสมบูรณ์
ไม่ เป็นไร
อยู่ตรงไหนฮะคุณสมบูรณ์
อยู่ข้างหลังเหรอ
อยู่
น้ำมาหรือยังน้ำ
กับพี่เขาอะ
เนี่ยเขามาทำกุศลเขามาทำกุศลให้มนุษย์นะ
คือ เดี๋ยวนะอธิบายนิดนึงนะฮะเดี๋ยวคนดูจะงงนะครับ
เราต้องค่อยๆสร้างกุศลนะ
คือคุณริวเนี่ยจะมีเหมือนกับเป็นเทพเจ้ากวนอูเนี่ยอยู่ด้วย นะฮะที่คุณริวสามารถที่จะสัมผัสได้เนี่ยนะครับ คราวนี้ผมขอถามนิดนึงได้ไหมคุณสมบูรณ์ครับ ตอนที่คุณสมบูรณ์เนี่ย บอกว่ารอคุณเปิ้ลมาเนี่ยนะฮะรอมานานไหมกว่าที่เราจะได้เจอกับเขา
นาน
รอมานานในแวบแรกที่คุณเปิ้ลเนี่ยขับรถผ่านกับคุณสุเวศเนี่ยนะครับคุณจำได้ไหมว่านี่คือภรรยาของคุณในเมื่อชาติที่แล้ว
ได้ครับผมเห็นหน้าเขาก็จำได้แล้วไม่ว่าเขาจะตายกี่ชาติกี่ชาติ
ดื่มน้ำนิดนึงแล้วจะได้เย็นลง
ผมก็จำได้
อ่ะ
อ่ะดื่มน้ำทิพย์เข้าไปนิดนึงจะได้เย็นลงใจเย็นๆนะ
ทานน้ำหน่อย
อ่ะ ข้างในเราจะได้เย็นขึ้นอ่ะทีนี้ตั้งใจเล่าค่อยๆเล่าออกมา
ตอนที่ผ่านมาดีใจไหมครับที่เจอภรรยา
ดีใจครับ
แล้วไงพอเห็นปั๊บรู้ว่าเป็นพยางเราเมื่อชาติแล้วก็เลยเกาะรถมาเลยเหรอ
ใช่
ตอนสมัยตอนที่คบกันในอดีตชาติที่แล้วเนี่ยรักกันมากไหมครับ
รักครับ ผมบอกจะแต่งงานกับเขาและเขาไม่สบาย เขาตาย
คือเขาตายก่อน
เขาหนี
เขาไม่ได้หนีเขาไม่สบาย
ผมมาตายก่อน
ใจเย็นๆ
โอเคผมเริ่มเข้าใจแล้ว
ค่อยๆเล่าจะได้สร้างกุศล
สมบูรณ์ถามหน่อยดิแล้วทำไมถึงบอกชื่อจริงนามสกุลจริงไม่ได้ครับ
ที่ไหนเขาก็ไม่บอกครับพี่
จริงเหรอ เอาแล้วงี้ญาติเราจะรู้ได้ไงว่าเราอยู่ไหนยังไงอ่ะ
ญาติผมไม่เคยสนใจผมเลย เขาไม่เคยทำบุญให้ผมด้วยซ้ำ เขาปล่อยให้ผมเป็นผีเร่ร่อน อยู่ที่นั่น
แสดงว่า
ผมหนาว
ใจเย็นๆใจเย็นๆคุณจะทำร้ายกายสังขารนี้นะต้องนิ่งๆไม่นั้นคุณทำร้ายเขา
ถ้าเกิดเราเรียบเรียง
ไม่ต้องร้องหรอก
แสดงว่าถ้าเกิดเราเรียบเรียงดีๆเนี่ยนะฮะก็คือคุณสมบูรณ์กับคุณเปิ้ลเนี่ยคบกันมาเมื่อ หลายชาติที่แล้วเนี่ยนะฮะและเสร็จแล้วก็คุณเปิ้ลเสียชีวิตก่อนมาเกิดเนี่ยนะฮะกลายเป็นคุณเรนูถูกไหมฮะ
ชาติก่อน
ครับ
แล้วเสร็จแล้วปั๊บคุณสมบูรณ์เนี่ยไม่ได้เกิด
ครับ
แล้วก็รอภรรยาเนี่ยมาตลอดชีวิตที่เป็นวิญญาณอยู่เนี่ย
ครับผม
ครับผม
แล้วก็เสร็จแล้วปั๊บ คุณสุเวศกับคุณเรนู
ครับ
ครับ
ซึ่งเป็นคุณเปิ้ลเมื่ออดีตชาติขับรถผ่านมาพอดีแวบแรกคุณจำได้ว่านี่คือภรรยาของคุณเมื่อชาติที่แล้ว คุณก็เกาะรถและเข้ามาสิงเธอเลยถูกไหมฮะ
ครับ
พอคุณทราบปั๊บเนี่ยว่าคุณเรนูซึ่งเป็นคุณเปิ้ลเมื่ออดีตชาติเนี่ยมีสามีมีแฟนเป็นคุณสุเวศคุณรู้สึกยังไงบ้างฮะ
ผมไม่ชอบ
ไม่ชอบเพราะอะไรอ่ะ
ใครมาแย่งแฟนพี่พี่ชอบไหมล่ะ
คุยกัน
ที่เคลียร์แล้ว
ค่อยคุยกัน
บอกก็ใจเย็นๆบอกก็เลยใจเย็น
ก็อยาก
คุณก็ไปถามน้องสมบูรณ์เขาเยอะ
ใจเย็นใจเย็น
แล้วตอนเขาแต่งงานรู้สึกไงบ้างตอนเขาแต่งงาน
ผมเสียใจ
เสียใจ
กูไม่ได้แต่งงานกับเขาชาติหนึ่งแล้ว ทำไมเขามาแต่งกับคนอื่น
ไม่แต่ว่าถ้าเอาจริง ๆ แล้วนะฮะสมบูรณ์คือถ้าเกิดว่าเราคุณสมบูรณ์ต้องรู้ว่าเรารักคุณเปิ้ลก็จริงแต่เขาเกิดเป็นคุณเรนูแล้วในชาตินี้เนี่ยคุณไม่สามารถที่จะเอาเขามาเป็นภรรยาคุณได้แล้วถูกไหมฮะ และพอเขามีคุณสุเวศ
ก็ผมถึงอยู่อย่างนี้ไง ผมไม่ได้แต่งกับเขา ขอให้ผมอยู่ในนี้ไง
อ๋อนี่คือเหตุผลที่คุณมาสิงร่างอยู่
คือเขาบอกว่าถึงแม้เขาจะไม่ได้แต่งเนี่ยแต่เขาก็ขออยู่ในใจของผู้หญิงคนนี้
เรื่องราวข้ามภพของเปียกหรือสมบูรณ์จะเป็นอย่างไรต่อไป สัปดาห์หน้ากลับมาติดตามเรื่องราวรักข้ามภพตอนจบ
ผมหนาวผมตกลงไปใต้สะพาน ผมหนาวเหลือเกิน
คุณสมบูรณ์มีความคิดที่คุณสมบูรณ์จะไปเกิดไหมฮะ
ผมอยากไปเกิดแต่ผมยังเกิดไม่ได้อีกใจหนึ่งผมก็คิดถึงเขา ให้ผมอยู่ใกล้ๆเขาก็พอ
รถจักรยานยนต์ Honda Scoopy i A-Max ไวไวหมูสับ